มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ข่าวใหญ่ล่าสุดที่ต้องบอกว่าคนไทยแอบยิ้มกันทั้งประเทศ การหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เริ่มนับหนึ่งแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ กัมพูชาเงียบกริบผิดปกติ ไม่มีการตกติก ไม่มีการยิงกวน เพราะอะไร เพราะเขาไม่กล้าหือแล้วครับ โดน เอฟ สิบหก เรานวดจนกระดูกหักไปเมื่อคืนก่อน แต่ที่พีคกว่านั้นคือ ภัยคุกคามของฮุนเซนตอนนี้ย้ายที่แล้วครับ ไม่ได้อยู่ที่ชายแดนไทยแล้ว แต่อยู่ที่กรุงพนมเปญ กลิ่นอายของการกบฏและสงครามกลางเมืองกำลังโชยมาแรงมาก ทหารชั้นน้อยเริ่มหันปากกระบอกปืนกลับหาผู้นำ ฮุนเซนผวาหนักจนต้องสั่งเพิ่มการ์ดเป็น สาม เท่า กัมพูชากำลังจะเข้าสู่สภาวะรัฐล้มเหลวหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องเพื่อนบ้านที่กำลังไฟไหม้บ้านตัวเอง ในขณะที่เรานั่งจิบชาดูอยู่บนภูเขาครับ พี่น้องครับ ปกติเวลาเราทำสัญญาหยุดยิงกับกัมพูชาเนี่ย ประวัติศาสตร์บอกเราว่าเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็แอบยิง เดี๋ยวก็ส่งหน่วยแทรกซึมเข้ามา แต่รอบนี้ดูเหมือนเขาจะหยุดจริง และหยุดสนิทด้วย ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนดีมีสัจจะนะครับ แต่เพราะเขาหมดสภาพครับ การโดนถล่มปอยเปตและสิริโสพลในคืนหมาหอนที่ผ่านมา มันทำลายเขี้ยวเล็บของเขาจนหมดสิ้น รถถังพัง ปืนใหญ่แตก คลังเสบียงไหม้ สภาพตอนนี้แค่จะประคองตัวไม่ให้ล้มอย่างยากเลยครับ จะเอาแรงที่ไหนมายิงกวนเรา ดังนั้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ ไทยเราสบายใจได้ระดับหนึ่งครับ แต่คนที่ไม่สบายใจคือฮุนเซนครับ วิเคราะห์กันชัดๆนะครับว่าทำไมกัมพูชาถึงเงียบ จากข้อมูลบอกว่ากองทัพภาคตะวันตกของกัมพูชาตอนนี้อยู่ในสภาพอัมพาตครับ ระบบสื่อสารล่ม ระบบขนส่งพังยับเยิน ทหารที่แนวราบตอนนี้เหมือนผึ้งแตกรังครับ ไม่มีใครฟังคำสั่งใคร ต่างคนต่างหนีตายเอาตัวรอด การที่เขาเซ็นสัญญาหยุดยิง มันไม่ใช่การสงบศึกครับ แต่มันคือการขอเวลานอก เพื่อไปเก็บศพและเลียแผลตัวเอง ดังนั้นไทยเราถือไพ่เหนือกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เราแค่นั่งเฝ้าอยู่บนแนวเส้นสีน้ำเงินที่เรายึดได้ ใครล้ำมาเรามีสิทธิ์ยิงทันที นี่คือความสงบที่แลกมาด้วยความเด็ดขาดของกองทัพไทยครับ ความเงียบนี้มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมครับ มันคือช่วงเวลาของการหาแพะรับบาปครับ ในเมื่อรบแพ้ไทยยับเยินขนาดนี้ ฮุนเซนคงไม่ยอมรับผิดคนเดียวแน่ๆ งานนี้หวยไปออกที่นายพลสายเหี่ยวที่ยุให้รบครับ ตอนนี้ในกองทัพกัมพูชากำลังเกิดมหกรรมของการเช็คบิลกันเอง มีการปลดนายพลฟ้าผ่า มีการยึดอำนาจสั่งการคืนสู่ศูนย์กลาง ความแตกแยกนี้แหละครับ ที่จะทำให้กองทัพที่อ่อนแออยู่แล้ว แตกเป็นเสี่ยงๆจนกู่ไม่กลับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับพี่น้อง เมื่อภัยคุกคามจากไทยเริ่มนิ่ง ทหารกัมพูชาที่รอดตาย เริ่มมีเวลาคิดครับ เขาเริ่มคิดว่า เฮ้ย เพื่อนกูตายฟรีเหรอ นายพลแกล้งป่วยนอนห้องแอร์แต่กูต้องมานอนกินดิน เงินเดือนก็ไม่ออก ข้าวก็ไม่มีกิน ความน้อยเนื้อต่ำใจตรงนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดี มีรายงานข่าวกรองระบุว่า ทหารหน่วยรบพิเศษบางหน่วยที่ถูกส่งมาตาย ตอนนี้เริ่มมีการก่อคลื่นใต้น้ำครับ ไม่ใช่เพื่อรบกับไทยนะ แต่เพื่อกลับไปทวงความยุติธรรมที่กรุงพนมเปญ กระบอกปืนที่เคยหันมาทางเรา ตอนนี้มันกำลังค่อยๆ หมุนกลับไปหาคนที่ส่งพวกเขามาตายครับ
อีกเรื่องที่ทำให้นายพลกัมพูชาขนขึ้น คือท่อน้ำเลี้ยงแตกครับ ปกติเงินเดือนทหารกัมพูชาน้อยนิดครับ พวกเขาอยู่ได้ด้วยเงินส่วยจากจีนเทา และสแกมเมอร์ที่ชายแดน แต่พอไทยส่ง เอฟ สิบหก ไป bomb ตึกพวกนี้จนราบ รายได้เสริมตรงนี้หายวับไปกับตา นายพลไม่มีเงินไปเลี้ยงลูกน้อง ลูกน้องก็ไม่มีข้าวกิน ความจงรักภักดีที่ซื้อด้วยเงิน พอเงินหมดมันก็จบครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไมทหารเริ่มคุยกันเรื่องเปลี่ยนนายครับ สถานการณ์ในพนมเปญตอนนี้ตึงเครียดระดับ สิบ ริกเตอร์ครับ มีข่าวลือว่าหน่วยอารักขาฮุนเซน สั่งล็อกดาวน์พื้นที่รอบทำเนียบรัฐบาล และสั่งห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลทุกหน่วย โดยไม่ได้รับอนุญาตทำไมต้องกลัวขนาดนั้น เพราะเขากลัวโมเดลรัฐประหารเงียบครับ กลัวว่าจะมีนายพลสักคนที่ทนไม่ไหว ขับรถถังเลี้ยวเข้าทำเนียบ แทนที่จะไปชายแดน บรรยากาศความหวาดระแวงนี้กัดกินไปทุกอณูของรัฐบาลฮุนเซนแล้วครับ ล่าสุดมีข่าวลือหนาหูมากในแวดวงการทูตครับ ว่ามีเอกสารลับหลุดออกมา เกี่ยวกับแผนการสังหารผู้นำฮุนเซนตอนนี้ผวาหนักครับ ไม่กล้านอนที่บ้านพักประจำ ต้องย้ายที่นอนทุกคืน ระแวงแม้กระทั่งคนใกล้ชิด ระแวงบอดี้การ์ดตัวเอง เพราะเขารู้ดีว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ ไม่ใช่ เอฟ สิบหก ของไทย แต่คือคนกันเองที่รอจังหวะเสียบหลังครับ ไม่ใช่แค่ทหารนะครับ ประชาชนกัมพูชาก็เดือดไม่แพ้กัน คนกัมพูชาไม่ได้โง่นะครับ เขารู้ดีว่าที่ประเทศพังยับเยินขนาดนี้ เศรษฐกิจดิ่งเหวขนาดนี้ เพราะฮุนเซนไปอุ้มทุนจีนสีเทา และแก๊งสแกมเมอร์ไว้ทำให้ประเทศกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน โดนทั่วโลกคว่ำบาตร ตอนนี้คนตกงาน ของแพง ค่าเงินเรียลตกต่ำ ความโกรธแค้นนี้มันสะสมมานานครับ และสงครามครั้งนี้คือฟางเส้นสุดท้าย ตอนนี้เริ่มมีการนัดชุมนุมขับไล่รัฐบาลแบบเงียบๆ ตามหัวเมืองใหญ่แล้ว ถ้าทหารแตกแถวเมื่อไหร่ ประชาชนพร้อมฮือทันทีครับ ผลพวงจากสงครามช่วงที่ผ่านมาทำเอาปากท้องคนกัมพูชาพังพินาศครับ สินค้าจากไทยหยุดชะงัก ราคาน้ำมัน พริก แกงในตลาดสดพนมเปญพุ่งขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัว แม่ค้าไม่มีของขาย ประชาชนเริ่มกักตุนอาหารจนเกลี้ยงชั้นวาง ความหิวโหยนี่แหละครับ ที่จะผลักให้คนออกมาเต็มถนน ถ้าฮุนเซนแก้ปัญหาปากท้องไม่ได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ ม็อบปากท้องจะกลายเป็นม็อบขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดครับ สถานการณ์แบบนี้นักรัฐศาสตร์เขาเรียกว่า รัฐล้มเหลวครับ คือรัฐบาลกลางไม่สามารถควบคุมกลไกของรัฐได้แล้ว ทหารไม่ฟังคำสั่ง ตำรวจเกียร์ว่าง กฎหมายศักดิ์สิทธิ์น้อยกว่าเงินในกระเป๋า กลุ่มทุนสีเทาเริ่มจ้างกองกำลังส่วนตัวคุ้มกันตัวเอง นี่คือสภาพของบ้านป่าเมืองเถื่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในกัมพูชา และปลายทางของมันหนีไม่พ้นสงครามกลางเมืองครับ แล้วไทยเราต้องทำยังไง บุกต่อไหม คำตอบคือไม่ต้องครับ ยุทธศาสตร์ของไทยตอนนี้คือ นั่งบนผูดูเสือกัดกันครับ หน้าที่ของเราจบแล้วครับ คือการตบสั่งสอนให้เขารู้ว่าอย่ามาซ่า และยึดพื้นที่ประกันความปลอดภัยตามแนวชายแดน จากนี้ไปเราแค่คุมเชิง รักษาแนวเขตให้มั่นคง แล้วปล่อยให้กลไกธรรมชาติมันทำงานของมันครับ ปล่อยให้คนกัมพูชา เขาจัดการผู้นำของเขาเอง ปล่อยให้เขาล้างบ้านของเขาเอง เราไม่ต้องเปลืองกระสุนแม้แต่นัดเดียวครับ เผลอๆได้บุญด้วยซ้ำที่ทำให้เขาตาสว่างครับ บางคนถามว่า แล้วถ้ากัมพูชาแตก ไทยจะได้อะไร ไทยจะได้เพื่อนบ้านใหม่ครับ เมื่อระบอบฮุนเซนล่มสลาย รัฐบาลใหม่ที่ขึ้นมา ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหน เขาต้องพึ่งพาไทยครับ เขาต้องหันมาค้าขายกับเรา ต้องง้อเรา เพราะเขาเห็นแล้วว่า การเป็นศัตรูกับไทยมีจุดจบอย่างไง ในระยะยาว ไทยจะเป็นผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงครับ สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่คือการเสียหน้าครับ ตลอด สี่สิบ ปี ฮุนเซนสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นผู้ชนะ สิบ ทิศ เป็นสิงห์เฒ่าที่ใครก็ล้มไม่ได้ แต่มาวันนี้ภาพที่ประชาชนเห็นคือ ผู้นำที่พาทหารไปตาย พาประเทศไปเจ๊ง และต้องยอมเซ็นสัญญาสงบศึกกับไทยแบบเสียเปรียบ ความขลังมันเสื่อมมนแล้วครับ เมื่อประชาชนเลิกกลัว อำนาจเผด็จการก็เปราะบางยิ่งกว่าแก้วร้าว รอวันแตกละเอียดคามือครับ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ ฮุนเซนหนีเสือ ซึ่งก็คือไทย ปะจระเข้ซึ่งก็คือคนกัมพูชา และจระเข้ตัวนี้หิวโซและโกรธแค้นมากครับ สันติภาพที่กำลังเกิดขึ้นที่ชายแดนไทย มันแลกมาด้วยความวุ่นวายมหาศาลในกัมพูชา แต่มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับการล้างไพ่ประเทศที่ถูกครอบงำมานาน นับถอยหลังสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชาได้เลยครับ และไทยเราจะยืนดูอยู่ในที่นั่ง วี ไอ พี ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณความสามัคคีของคนไทยที่ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้อย่างสง่างาม และขอให้พี่น้องกัมพูชา โชคดีกับการทวงคืนประเทศของท่านครับ ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแห่งความเงียบ กัมพูชาหมดสภาพไม่กล้าตุกติก เพราะกองทัพพังยับเยินจากการโจมตีของไทย สอง กบฏทหาร ทหารแนวหน้าโกรธแค้นที่ถูกส่งไปตาย หันปากกระบอกปืนกลับหาผู้นำ สาม รัฐล้มเหลว เศรษฐกิจพัง สแกมเมอร์ครองเมือง ประชาชนลุกฮือ นำไปสู่สภาวะรัฐล้มเหลว สี่ ไทยชนะขาด เราคุมเกมเบ็ดเสร็จ นั่งดูความเปลี่ยนแปลงภายในกัมพูชา โดยไม่ต้องเปลืองแรงครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ